กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่อง peefolk นั่นเองนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่น Minecraft กันอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งเราก็ได้หายกันไปนานเลยนะฮะ ก็มันก็ไม่ได้นานมากหรอกแต่ค่อนข้างจะนานเลยแหละ ก็ ผมก็ได้ตั้งโพสต์ไปนะฮะว่าในชุมชนเนี่ยว่า จะให้ทำคลิปอะไรนะฮะแล้วผลมันก็เป็นเอกฉันท์นะฮะว่า Man from the Fog นั่นเอง กรี๊ดแตกแน่โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ ตัดไม้กันก่อนเลยนะ เบสิก ทำทุกคลิป แต่คลิปนี้ผมจะไม่ได้จัดฉากอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ เล่นสดๆ เจอสดๆไปเลยนะฮะไม่มีจัดฉากแต่อย่างใด คลิปก่อนๆนี่คือจัดฉากนะฮะทุกคนส่วนคลิปนี้คือเจอสดๆร้อนๆเลย ไม่รู้จะเจออะไรบ้างด้วยเนี่ยฮะ หมอกก็แบบ หนาสุดๆอ่ะ อันนี้ตอนเช้านะเนี่ย เธอ โอเค เดี๋ยวเราทำเป็น ตัวครามก่อน แล้วก็ โอเค ทำเป็นอะไรดี pickaxe แล้วกัน จุบ ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไม่มีอะไร ผมคงหลอนไปเองนะฮะ บรรยากาศมัน ไม่ดีเลย ประมาณนี้กันแล้วกัน โอเคเดี๋ยว ขึ้นเลยก็ได้ หมดอีก ปิด โอเคเดี๋ยวเราทำเป็น นี่มาก่อน โอเค แล้วก็ ที่ขุดหิน กับ ขวาน เครื่อง แต่ว่าเราไม่ได้ทำเฟอร์นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาก็ได้ ช่างมันนะฮะทุกคนเดี๋ยว เช็คเพื่อความแน่ใจ <laughs> คือบรรยากาศมันค่อนข้างจะ น่ากลัวมากโอเค แกะมาหนึ่งตัว ไก่ เราว่า ไก่ก่อน ตอนนี้ระแวงไปหมดเลย มายคราฟกลายเป็นเกมผีไปแล้ว โอ้ my god เนี่ย มันไม่มีแกะแถวนี้เลยเหรอ ถ้ำเว้ย โอเค โอ้ ถ่าน โอเค เก็บมาไว้กัน เดี๋ยวนะ เพิ่มเสียงก่อนเพื่อความแน่ใจ โอเค คือผมไม่อยากจะเพิ่มเสียงมากเนื่องจากในหลายๆคลิปเนี่ยคือ ไมค์ผมมันไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวจะไปหาซื้อ ไมค์ใหม่อยู่ ไมค์มันไม่ค่อยดี ก็สามารถกดติดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมมีกำลังใจไปการซื้อไมค์ใหม่ด้วยนะฮะ ในการจะซื้อไมค์ใหม่นี่คือต้องมีกำลังใจเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ทำเป็น ไฟแนนซ์ โอเค มีปลาด้วย บรรยากาศแถวนี้มันไม่ค่อย เอื้ออำนวยเลยเนาะ เหมือนมีอะไรมา ทำร้ายเราได้ตลอดเวลาเลย โอ้ติด วันนี้ไม่มีแกะด้วย ใช่ เอ้ย นั่นไง พูดถึงก็มีเลย 2 ตัวด้วย ชึบ ชึบ โอเค ชึบ ดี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  ไก่ด้วยไหม อาหาร อาหาร จะมีหมู่บ้านแถวนี้ไหม ดูจากบรรยากาศแล้ว ไม่น่าจะมีหมู่บ้านแถวนี้ได้ ผมไม่รู้เวลาตอนนี้เลย มันดู เงียบไปหมด มืดไปหมดเลย โอ้วัว เฮ้เฮ้เฮ้ย ถึกจังวะ วัวถึกมาก โอ้ถึกจัง เฮ้ย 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 อะไร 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 เฮ้ย ทำไมฟ้าผ่า เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย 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 มันเดินมาแล้ว เดี๋ยว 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 ฟ้าผ่า ไฟไหม้หมดเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวอะไร ผมฆ่าวัวแล้ว เออ คุณตายโดยเวนดิโก้ เวนดิโก้ โอ้โห แล้ว ของหายหมดเลย คือเมื่อกี้ฆ่าวัวแล้ว อยู่ๆเวนดิโก้เกิด แล้วก็ไม่รู้ทางไปซะด้วยสิ เอาเป็นว่าตัดไม้ใหม่เลยแล้วกัน มันห้ามฆ่าวัวเหรอวะ ไม่เห็นรู้เลย ไม่อยากเชื่อเวนดิโก้จะปกป้องวัวนะทุกคน หรือวัวตัวนั้นอาจจะโดนเวนดิโก้สิงก็ได้ใครจะไปรู้ อาจจะเป็น วัวดิโก้ บรรยากาศมันก็แบบ ใช่เกม Minecraft จริงไหมวะเนี่ย มีถ้ำโอ้มีแร่ด้วย ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอก แต่คิดไปเอง <laughs> นะ ขอให้เป็นอย่างนั้น โอเค โอ้ทำไมมันส้มจังวะ คือไอ add-on อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้าง เห็นปุ๊บคือโหลดมาเลย ฐานก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มันส้มขนาดนี้วะ add-on bug ปะเนี่ย โอเค ขุดขึ้นไปแล้วกัน อย่าให้มันเป็นตอนมืด โอ้หันมาฝั่งนี้คือส้มมากอะ แต่ฝั่งนี้คือปกติ อาจจะเป็นลางก็ได้ บางทีเราควรต้องไปฝั่งนี้ หรือเปล่านะ ไม่รู้สิ พระเอกของงานนี้ยังไม่ออกมาเลย พี่ชายในหมอกของเราไปไหน เอาจริงก็ไม่อยากจะถามหามันหรอก พระเจ้าช่วย เรา เกิดในที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มืดแล้วอ่ะ โอ้โห พี่บี้มา โอเค อีตายไป โอเค อ๋อ เฮ้ย โอ้ skeleton โอ้ย เออ อนาจใจยันตายเพราะ skeleton เหรอเนี่ย อุตส่าห์ได้ของมาตั้งเยอะ เขาเองเลย skeleton ก็คือแบบ เฮ้ย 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 โอ้แมงมุม นึกว่าตัวอะไร เดี๋ยวไม่มีอาวุธ วิ่งดีกว่า เห็นแล้วครับ เห็น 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 ไอ้แห้งก็ตามมาเว้ย ข้ามน้ำของทะเลไปเลย ดูจะไม่ปลอดภัยเลย รู้สึกพระเอกของงานนี้จะยังไม่มาเว้ย ขึ้นต้นไม้ดีกว่า ถ้าน่าจะปลอดภัย แหละ นะ แต่จะว่าไปก่อนจะโดนพี่แห้งฆ่านี่ เหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างด้วย แดงๆ คงจะเป็นแมงมุมล่ะ มั้ง นะ รู้สึกการขึ้นต้นไม้มันจะไม่ใช่เรื่องที่ดีขนาดนั้นเว้ย แต่ก็ปลอดภัยจาก เราปีศาจข้างล่างแล้วกัน ปึ๊บ โอ้ย มันมืดแบบ มืดอะ ก็คือก็ตายเพราะอะไรที่มันไม่ควรจะตายอะ โอเค เกือบโดดไม่ไปเมื่อกี้ ฮึบ เฮ้ย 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 เอา อะไรอะ ฮะ ทำไมอยู่ๆเจ็บอะ เมื่อกี้ อะไรวะ ติดพิษด้วยเมื่อกี้เหมือนจะเห็น แม่มดเหรอ ไม่รู้อะไรเลย แม่มดไม่น่าตีแรงขนาดนี้ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า อยู่ๆติดสโลเนต คืออะไรกันแน่เนี่ย ติดสโลเนตเดินช้าด้วย เย่แล้ว ชิบ ชิบ โอเค อาหารก็จะ หมดแล้วเนี่ย รู้สึกหิวมาก หิวทั้งในเกมและทั้งในชีวิตจริง โอ้ซอมบี้ เออเอาเขียนตก ใช้หมัดดวลกับซอมบี้นี่แหละ โอเค อุ๊อะไรดำๆเมื่อกี้ พระเอกของงานเหรอ Enderman นี่ โอเคอย่างน้อยก็เป็นแค่ นี่นึง ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายจริงจังละ เดี๋ยว พี่อย่าเพิ่งมานะพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เดินมาเจอศพตัวเองเฉยเลย พระเจ้า เฮ้ย หายแล้วมันมาแล้วนั่นไง ไปไหนแล้ววะเฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร หายไปแล้ว หายแล้วไง พี่ของงานไม่น่าถามหาเลย เขาบอกว่าเข้าไปถามหาเสือ โอ้ซอมบี้ อนาจใจมันกินเนื้อซอมบี้ ติดฮังเกอร์ เราขึ้นต้นไม้ดีกว่า บักหานะไม่น่าตามขึ้นต้นไม้ได้หรอกนะ คิดว่างั้นน่ะ โอเคเดี๋ยวเรา คราฟไฟหน่อยเนี่ยแล้วกัน โอ้รู้สึกว่าจะ สว่างขึ้น มั้ง สว่างขึ้นละ โอเค ขึ้นต้นไม้นี่น่าจะปลอดภัยสุดแล้ว แล้วไม่รู้ไงว่าจะเช้าตอนไหนเนี่ย อาหารก็หมด อนาจใจจัง กลัวกลัวมาก ไอ้เจ้าหมอนั่นมัน มาแล้วอะ โดดขนาดนี้ เจ็บจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ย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 อะไรอะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ What the fuck อุ้ยอย่าตกนะ ตกโดนมาสวบแน่ เมื่อกี้อะไรอะ คืออย่างนะ โอเค ไม่รู้สึกระแวงไปหมดเลยวะ Oh my god โอเค ไม่มีที่ให้ไปแล้ว ก็ยังมีอยู่ เฮ้ย มันมาอีกแล้วไอ้เวรเฮ้ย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 ชิบหาย เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เดี๋ยวมา ฉันมีอาวุธนะ อยู่บนต้นไม้ขึ้นมาไม่ได้หรอก ไปไหน หน้าจอสั่น โอ้พระเจ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ ส้มอีกแล้ว โอ้ จะเช้าแล้ว เย้ แกอยู่ตอนเช้าไม่ได้หรอก ชายในหมอก โอ้โห ฟ้าผ่า เยี่ยมจริงๆ แล้วคือแบบ หายอะ ของ อุปกรณ์ ทุกอย่าง โอ้โห มีรอยเลือดอยู่เลย รอยเลือดจากอะไรก็ไม่รู้ด้วย มีดิน กับที่ขุด มาจากไหนวะ คืออะไรอะ เลือดไหลจากข้างบนนั้น อ๋อ ที่เราตายเมื่อกี้นี่หว่า มันเดินมั่วๆมาโดน มาเจอตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ก็ดีเหมือนกัน โอเค เราคงต้องออกจาก ป่าโง่นี่สักที รู้สึกอยากจะเจอไบโอมเพลนมากเลยอะ ไม่อยากจะอยู่ในไบโอมนี้ มันไม่ปลอดภัย อันนี้น่าจะเป็นเช้าแล้วนะ น่าจะเช้าแล้วแหละ โอ้โห มันไปใกล้เคียงกับ คำว่าไบโอมเพลนเลย โอ้ ทะเลเหรอ โอ้ ทะเลแสนงาม เดินไปเดินมาก็ไม่เจออะไรเลย อาหารล้นแล้วอ่ะ โอ้ อะไรวะ น่าจะตาฝาด เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย What? เฮ้ย มาอีกแล้ว มาดิ อะไรอ่ะ มันเดินเข้าใส่เลยเหรอ น่ากลัวจังวะ โอเค เวนดิโก้ไม่น่าคุ้มครองแกะนะ คุ้มครองคงจะแย่ อาวุธก็พัง ใช้นี้ก็ได้ เยี่ยม โอเค บางทีอุ๊อะไรอะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรดอก โหนี่หลอนขนาดนี้เลยเนี่ย พระเจ้า โอเค ตัดไม้ดีกว่า คิดว่าตัดไม้ ตอนเช้าไม่น่าจะมีตัวอะไร มาหรอก นอกจากไอ้เจ้าหมอนั่น แล้วก็ไม่รู้ด้วยเจ้าหมอนั่นมันทำอะไร ไอ้ตัวล่องหนอะ โอเค โอเค ทำเป็น ขวาน เอ๊ะ หิน โอ้โห นี่มันหินมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อย่างกระจัดฉากแต่ไม่ได้จัด ต้องการหินไป ทำ furnace นิดหนึ่ง โอเค โอเค ขออาหารหน่อย ไม่ไหว โอเค เดี๋ยว เอานี้มาเพิ่มก่อน แล้วก็ เอามาเลยก็ได้ ไม่มีทางที่ชายในหมอกจะมาเล่นงานฉันได้ ตอนนี้มีอาวุธละ หม่ำกัน หม่ำจกมก ขุดปิด โอเค คงจะ ไม่มีอะไรมากหรอกมั้งนะ ตอนนี้คือต้องการไปอมเพลนอ่ะ ต้องการไปอมเพลนอย่างมากเลย ไม่ชอบไปอมไม้เบิร์ช มัน ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ มันคืออะไรวะนะ รู้สึกไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเท่าไหร่เลย ไม่ไปแล้วกัน คือต้องการ ที่มันโล่งๆอ่ะ สร้างบ้านที่อยู่ หาที่อยู่ อู้ ลึกมาก โอเค โดด โดด เป็นหน้าผาเลยนี่หว่า ลงมาอย่างปลอดภัย โอ้ sugar cane โอเค sugar cane อีกแล้ว เยี่ยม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  มันก็ไม่ได้น่าอยู่มาก แต่รู้สึกว่าไบโอมนี้น่าจะ สร้างบ้านหาที่อยู่ได้ นะ โล่งดีนะ คิดว่าอยู่ตรงทรายน่าจะปลอดภัย แต่นะ อะไรวะเนี่ย ไบโอมหิมะเหรอ เออ ผมดูแล้วนะมันน่าจะเป็นบั๊กนะครับทุกคน โอ้ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะ คงจะไม่มีบั๊กหรอก แต่มันจะมีคลิปหน้าหรือเปล่านี่แหละ ดินสร้างบ้านด้วยดินแล้วกัน เบสิก ใครก็เคยทำ เอาให้ อยู่ได้ก็พอ รู้สึกว่า มัน ในสถานการณ์แบบนี้แล้ว บ้านดีๆคงจะไม่จำเป็นหรอก อย่างน้อยขอสร้างบ้าน หน่อยแล้วกัน แล้วแบบแกะมีขนแกะมีแค่2อัน อันนึงก็มีแหละแต่มันเป็นสีน้ำตาลไม่น่าจะคราฟรวมกันได้ มั้ง เฮ้ย มันแกะอะ อ้าวหลอนเอง มันไม่หลอนเอาเองหรือไม่ก็ไออันเนี้ยอาจจะ มันเป็นบั๊กอะ ขอโทษแล้วกัน บ้านก็เป็นบ้านที่ บ้านโมเดิร์น โมเดิร์นมาก มันเป็นบ้านติดชายหาดเลยนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว แบบนี้น่าจะได้อยู่ โอ้ โอซีรอต แมวป่า โอ้ จะมืดเลย เจ้าช่วย ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ บ้านต้องเสร็จ บ้านต้องรีบเสร็จ โอเค โอเค ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวทำเป็นอันนี้ก่อน โต๊ะครับ ประตู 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 โอเค โอเค ประตูแค่นี้ก็ เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ตัวอะไร ตัวหยัง เฮ้ย เฮ้ย มันขุดบล็อกได้ <gasps> เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ มาดิ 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 เดี๋ยว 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 มันพังประตูได้ ไม่ใช่แล้ว โอ้ ทอร์ชก็ไม่มี เฮ้ย มาดิ ออกมา มาอีกแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย <gasps> ฟัน ฟันไม่ได้ ตัวนี้มันตัวอะไรอ่ะ โอ้ย โดนแล้ว โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ ฟันไม่ได้ ฟันไม่ได้ ทำไงดี ลงไปในบ้านก็คือไม่รอดแน่นอน ลงบล็อก เออ กระโดดใส่อย่างนี้เลยเหรอ อ้าว เกมฉัน ก็พอหอมปากหอมคอนะฮะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม ก็ <laughs> คือเกมมันดันแครชซะงั้น คือไอตัวนั้นแม่งโผล่มาปุ๊บ คือแบบเกมมันแครชเลยอะ โอเค สำหรับใครที่อยากจะเล่นแอดออนนี้ หรืออยากจะมาสู้กับเจ้า Man from the Fog นะฮะ หรือว่าอยากจะมาเจออะไรหลอนๆขนาดนี้ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนั่นเองนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะให้มี EP 2 นะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เย้